ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ สืบเนื่องจากมีการแพร่ระบาดโควิด -19 ในหลายจังหวัดเลยนะครับ วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าศบค หรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาไม่ได้มีการประกาศห้ามในการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ แต่วันนี้เนี่ยในจังหวัดต่างๆ ได้มีการออกคำสั่งออกประกาศนะครับ กักตัวผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งเป็นผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ ซึ่งมีด้วยกัน 33 จังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองเช็คดูนะครับ ว่าใน 33 จังหวัดนี้เนี่ยเป็นจังหวัดที่เรากำลังจะเดินทางไปหรือเปล่านะครับ เพราะเขามีการประกาศมาตรการว่าจะต้องกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ ใน 33 จังหวัดเนี่ยก็แบ่งออกเป็นภูมิภาคต่างๆ ดังนี้นะครับ ในภาคเหนือเนี่ยมี 10 จังหวัด ก็คือกำแพงเพชร เชียงใหม่ ตาก น่าน พะเยา เพชรบูรณ์ แพร่ ลำพูน อุทัยธานี นครสวรรค์ ภาคกลาง ภาคตะวันตก 3 จังหวัดนะครับ ได้แก่ชัยนาท สิงห์บุรี สระบุรีนะครับ แล้วก็ในภาคใต้ 7 จังหวัดนะครับ ได้แก่ชุมพร นราธิวาส พังงา สตูล ตรัง ปัตตานี สงขลา นะครับ ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมี 13 จังหวัด ได้แก่ชัยภูมิ บึงกาฬ มหาสารคาม ยโสธร สกลนคร หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม บุรีรัมย์ มุกดาหาร เลย หนองคาย อำนาจเจริญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดกระทรวงมหาดไทย ข้อมูลณวันที่ 10 เมษายน 64 ในเวลา 18 นาฬิกานะครับ ทั้งนี้เนี่ยการกักตัวก็เป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละจังหวัดนะครับ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.moicovid.com นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 33 จังหวัดนี้เขาประกาศมาตรการกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงนะครับ จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองตรวจสอบนะครับ ว่าเป็นจังหวัดที่เรากำลังจะเดินทางไปหรือเปล่า แล้วก็เช็คเงื่อนไขดูนะครับ ว่าเขามีเงื่อนไขในการกักตัวอย่างไรนะครับ